Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ นี่ก็คือ Honda Civic eHEV RS ตัว Minorchange ของปี 2024 ครับ ตัวนี้เปิดราคาแล้วนะครับที่ 1,239,000 บาทครับผม โอ้โห สีนี้เรียกว่าสวยมากครับ จุดเด่นครับ เริ่มที่กระจังหน้าเลยนะครับผม กระจังหน้าของเขานี่โอ้โห จะเห็นว่ามันสวยงามมากนะครับผม กระจังหน้าเนี่ยเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตนะครับผม สวยงามมากครับกับ Civic eHEV นะครับ โอ้โห ดูไฟครับ ไฟไล่มานี่ เรียกว่ามีความเป็นสปอร์ตที่มากขึ้นครับผมตรงนี้ นอกจากนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยครับ ต้องมาดูกันที่ล้อแม็กครับผม อันนี้คือล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับผม เป็นดีไซน์ใหม่ครับ โอ้โห แบบรมดำแบบสวยๆอ่ะคันเนี้ย แล้วแบบกระซุ้มนี่แบบเรียกว่าจัดเต็มมากเลยนะครับผม โอ้โห สวยมากครับผม ก่อนจะเปิดเข้ามาดูกันข้างในที่ภายในเลย โอ้โห ภายในเรียกว่าเปลี่ยนแปลงมากเลยในการดีไซน์ ดูครับเบาะที่นั่งลายใหม่ครับผม Prime Smooth ครับ ด้วยวัสดุเบาะหนังกลับครับผม แล้วก็หนังสังเคราะห์ สีดำตกแต่งด้วยด้ายแดงครับ ดำแดงนี่โห ตัดกันนี่คือสปอร์ตมาก ดูไปถึงคอนโซลดำแดงครับ ความเป็นสปอร์ตมันต้องดำแดง นี่ เห็นแผงเห็นอะไรของเขานี่ใช่เลย โอ้โห พวงมาลัยเนี่ย ทรงสปอร์ตครับ ก็ยังดำแดงอยู่เหมือนเดิม สวยนะครับ โอ้โห มาดูแผงข้างประตูครับ แน่นอนก็ยังดำแดงครับผม เห็นไหมดำแดง แน่นอน รถอย่างนี้ซิ่งอย่างนี้เนี่ย เครื่องเสียงครับลำโพง 12 ตำแหน่งครับผม จัดเต็มเลย อันนี้คือด้านหน้านะครับผมมาดูของผู้โดยสารตอนหลังครับผม ขออนุญาตนะครับ เปิดมาให้เห็นกัน เห็นแอร์ตอนหลังไหมครับ เย็นสบายครับ ไม่ร้อนเลยนะ มีช่องชาร์จด้วย USB Type C โอ้โห เรียกว่าแบบ สวยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะว่าหัวติดไหม ขาติดไหมเนี่ยอุ้ยเหลือๆสบาย นี่นะ นี่ช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะ นี่แอร์ เหลือๆนี่ลำโพง เครื่องเสียง Bose 12 จุด ไล่มาดูนี่แผงนี่ข้างหลังนี่ นี่แหละมันเป็นเอกลักษณ์ของ Honda Civic ที่แบบสวยสปอร์ตนะครับผม แล้วก็นี่พามาดูด้านท้ายเนี่ยเห็นสปอยเลอร์นี่นะครับก็คือคอนเซปต์ของความเป็นดำแดงโอ้โหเรียกว่าสวยงามมากครับผม นี่ และนี่ก็คือความสวยงามของ Honda Civic eHEV RS ครับผม โอ้โห สวยงามมากครับผม ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของสัมผัสตัวจริง ไปทดลองขับได้ครับที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน